โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MOSZA THAILAND สำหรับใครที่หลงเข้ามาหรือตั้งใจเข้ามาก็ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้เราจะเอารถไปซ่อมกันนะก็ต้องบอกว่า คิดว่ารถตัวเองโอเคมาโดยตลอดไงถึง หมื่นเจ็ดพัน กิโลเอาแล้วเดี๋ยวให้ดูครับ แต่ครับเพื่อนๆดูดิ น้ำมันเยิ้มเลยนี่เป็นน้ำมันเครื่องนะน่าจะออกจากตรงเนี้ยตรงปลั๊กหรือไม่ก็ประเกนรั่วนะผมก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน ผมได้โพสต์ลงในกลุ่ม ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ cbr หกห้าศูนย์ F เขาบอกว่าปกตินะครับคุณได้ของแท้เฮ้ยของแท้ไงวะเฮ้ยน้ำมันซึม หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเป็นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูเลยแล้วกันว่าค่าใช้จ่ายในการซ่อมหมดไปเท่าไหร่นะจะได้เป็นความรู้เผื่อใครกำลังมองหาอยู่หรือจะไปซ่อมนะครับหรือใครเป็นอยู่ก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ด้วยนะครับว่าอาการเป็นยังไงบ้างค่าซ่อมเท่าไหร่ได้เปรียบเทียบราคากันนะเดี๋ยววันนี้ผมจะไปศูนย์บิ๊กวิงพระรามสามกัน เดี๋ยวไปให้บิ๊กวิงพระรามสามซ่อมรถผมก็น่าจะหมดอะไรน้ำประกันเหรอเออ warranty อะไรแล้วแหละน่าจะจ่ายเงินซ่อมเอง ก็ไปดูกันว่าค่าซ่อมราคาเท่าไหร่ ไปกัน
Two thousand years later.
โอเคครับหลังจากที่เราไปให้ศูนย์บิ๊กวิงพระรามสามซ่อมตรงที่น้ำมันเครื่องมันซึมมาผมก็เลยคิดว่าน่าจะลองขับสักหน่อยสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนค่อยมาทำคลิปหลังจากที่ผมซ่อมมาผมก็ได้ขับไปประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลนะครับก็ยังไม่มีปัญหาซึมออกมา แต่ระยะยาวไม่แน่ <laughs> โอเคครับเรามาพูดถึงเรื่องค่าซ่อมกันค่าซ่อมอ่ะผมโดนไปอ่ะสามร้อยบาทจากศูนย์บิ๊กวิงพระรามสามนะผมก็เลยได้ถามช่างก็ไม่ได้เข้าไปดูว่าช่างเขาทำอะไรบ้างก็เลยถามช่างช่างก็บอกว่าได้ถอดแข็งเครื่องออกมาแล้วก็อัดกาวไปใหม่นะผมก็เลยถามช่างว่าไอ้ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์น่ะน้ำมันเครื่องตรงนี้มันซึมออกมาแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม ช่างก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติของ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ นะครับก็สาเหตุมันมาจากท่อยางครับท่อยางตรงเนี้ยมันเป็นยาง พอมันโดนความร้อนน้ำมันเครื่องมันก็เลยดันออกมานะแล้วช่างก็บอกว่าถ้าออกอีกทีก็ไม่ต้องซ่อมแล้วให้เอาผ้าเช็ดออกแล้วก็ให้เช็คน้ำมันเครื่องไม่ให้ขาดนะครับขับได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรก็ประมาณนี้เท่าที่คุยกับช่างมาโอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนซ่อมมาแล้วคอมเมนต์มาพูดคุยกันซ่อมแล้วซึมอีกไหมหรือหายขาดเลยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน จะได้เป็นประโยชน์ให้กับคนที่ใช้รถรุ่นนี้หรือรุ่นรุ่นอื่นก็ที่เป็นกันอยู่อะไรแบบนี้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปหน้าผมจะพาไปดูอะไรก็ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ